ครับตอนนี้เราก็มาดูหนูเอ่อที่ฟาร์มอะไรเสี่ยเอส
อ่าหนูนาฟาร์มครับ
หนูเสี่ยเอสหนูนาฟาร์มโนนสูงนะครับ
อ่า
เหยียบโลอัน
อ่า
ตอนนี้
นี้หนูกี่เดือนเนี่ย
หนูจะ
อันนี้หนูห้าเดือน
หนูห้า
เอ่อ
สี่
เดือน
หนู
ห้าเดือน
ได้ได้ประมาณกี่ขีดอ่ะ
ห้าเดือน สี่หกขีด หกขีดครึ่ง
อ่า
หกขีดครึ่งโอเคประมาณ
อ่า ตัวใหญ่กว่านี้ก็มีแต่ยัง
อันนี้เป็นพ่อพันธุ์เนาะ
ครับ
ครับ
ถ้าอย่างนี้เราจำหน่ายไหมเป็นพ่อแม่พันธุ์
จำได้ครับผม
คู่ตัวละสองร้อยห้าสิบ
อ่าตัวละสองร้อยห้าสิบ
คู่ตะเมียด้วยก็อีกสองร้อยสิบเป็นคู่ละ
ครับ ครับห้าร้อยครับผม
คู่ละห้าร้อยบาทโอเคครับ
นี่เดี๋ยวให้ดูตัว
อันนี้เราอยู่อีกอีกฝั่งหนึ่งของของฟาร์มมันมีหลายหลายหลายส่วนนะครับนี่เรามาเดี๋ยวมาคุยทั่วๆไปครับจะดูส่วนพี่น้องเราอยากจะเอาลักษณะ เอ่อทำเลที่ตั้งเราไปสั่งกับบ้านเราเราก็สามารถจะทำได้ในบริบทที่ของบ้านเรามีนะครับ
ระบบน้ำก็ง่ายๆ
โอเคอ่าลองดู
อันนี้หนู ประมาณเจ็ดเดือน
โอ้ นี่อะไรนะกี่เดือนนะ
เจ็ดแปดเดือน
เจ็ด
เจ็ดเดือนอันนี้ก็ผมเดาประมาณ
ครับ ก็ดูหนูแก่ไม่แก่ดูที่หางครับ
อ๋อเป็นไง
ถ้าเกิดหางด่างๆขาวๆแบบ
ตกสะเก็ด
สักๆมันจะขาวๆแบบสักๆอ่าใช่ใช่แล้วขนก็จะขาว
อันนี้อายุเยอะ ใช่ไหม เหมือนวัยเหมือน เหมือนวัยรุ่นเนาะ
ใช่
ผิวผิวยังเปล่งปังแก่ๆก็เหี่ยวย่นอะไรประมาณว่าอันนี้เทียบดูเฉย
ใช่ ใช่ เนี่ย
เนี่ยโลกว่า
ๆนี่เท่าไหร่นะโลโลเท่าไหร่โล
โลโลหนึ่งโลสอง แต่เนี่ยแต่ว่าของผมมันมันไปเกือบไอ้บ่อนู้นเกือบสองโลก็มี
โลหนึ่งโลสอง มันไม่ดุไม่ดุเนาะ
ไม่ดุครับ
โอเคครับนี่ก็ประมาณนี้อันนี้พอพอพันเนาะอันอันนี้ก็ขายเท่าไหร่
พ่อพันธุ์พ่อพันธุ์ อันนี้ไม่ได้ขายครับ
อ๋อเอาไว้ทำพันธุ์เรา
ใช่ใช่ครับเพราะเดี๋ยวเขาที่เอาไปมันก็โตเหมือนอย่างเงี้ยครับ
ก็ขาย อ๋อเข้าไปก็ต้องเหมือนกัน
ก็คือลูกพวกมันเนี่ยนะครับ
หกเจ็ดเดือนแป๊บเดียวเนาะมันก็ใหญ่เหมือนกันหนูพุกนาเนาะ
ใช่ครับผม ครับ
หนูพุกใหญ่ โอเค
หนูเขาจะมีอายุประมาณสามสี่ปีอะครับ แล้วก็เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้มันก็สองสองปีกว่าก็น่าจะปลดระวางได้แล้วล่ะ
อ๋อ อืมเอาไปทำหมูหนูเนื้อซะ เนื้อมันมันเคยเหนียวไหมลุง
ไม่เหนียว
หนูอายุมากๆเคยเหนียวไหมเคยเคยสังเกตไหม
ก็
เคยหรือไม่หรือไม่ทัน <laughs> อายุ
คือ
คือ
หลาย
ถ้าเกิดหนูสามเดือนมันเกี่ยวกับกระดูกอะครับกระดูก
ไม่ทันถึงว่ามันจะ
อ๋อ
มากกว่า กระดูกมันจะกรอบ
ส่วนมากจะได้ถ้าตัวไหนไม่จงพอพันธุ์ถ้าทางนู้นเนี่ยสามสี่เดือน จัดการกำลังกินเลย
อ่า โอเคครับ
เนี่ยครับเดี๋ยวให้ดูหนูท้องไม่ท้อง
อ่าดูหนูท้องไม่ท้องครับ แล้วก็คุยเอาความรู้ไปเรื่อยๆครับเราไม่ รีบร้อน
คือหนูหนู
เป็นการพูดคุย เก็บความรู้ผสมผสานอ่า
เนี่ยครับคือหนูรุ่นรุ่นนี่
อันนี้ อันนี้ประมาณสัก
หนูรุ่น
นี่
สี่เดือนสี่เดือน
สามเดือนครับ
สามเดือนโอ้ฉี่ครับ
เนี่ยครับ
อันนี้น้ำไว้
เปล่าครับฉี่
ฉี่เนี่ยนึกว่า
ถ้าเกิดหนูมันพร้อมผสมพันธุ์ตรงรูรูรู
จิมมัน
นะฮะมันจะเป็นสีม่วง
อ๋อเหรออันนี้
คือพร้อมแต่เนี่ยผมเพิ่งผมเพิ่งใส่เมื่อกลางเดือนนี้เอง
ท้องเป็นสีม่วงนะครับ อืม
เนี่ยถ้าเกิดหนู
อันนี้ท้องท้องยัง
เริ่มเลยเนี่ย
อันนี้กำลังแรกกำลังเพราะว่าตรงนี้ยังเป็นสีม่วงอยู่
ยังไม่ใช่เนาะยังยังยัง
ฮะ ถ้าเกิดหนูท้องต้องต้อง พูดนู้นนะครับ
นี่ฝั่งหนึ่ง อันเดี๋ยวเรามาดูเรื่องระบบน้ำหน่อยครับเอ่ออันอันนี้ระบบน้ำกระบอก
อ่า อันนี้คือ คือให้ให้น้ำแบบอัตโนมัติแบบรวม
เออ
คือเราเติมตรงนี้จุดเดียว
เติมตัวเดียว
นอกนั้นเขากัดของเขาเองดูดของเขาเอง
อืมโดยโดย ข้างบนเอ่อทำไมสีชมพูล่ะครับ
ใส่น้ำยา
เป็นเป็นวิตามินไงครับผมเป็นผงใช่ครับผม
วิตามินอาหารไก่ อาหารไก่ใส่ใส่ไปนะ
เป็นวิตามินกันที่ให้ก็คือเป็นเหมือนวัคซีนป้องกันพวกหวัด
อ๋อ
หนูจะมีโรคหวัดด้วย
ครับ
เขาจะฟึดฟัดฟึดฟัดทั้งทั้งวันน่ะ
อืม อืม
แต่ก็ไม่ไม่ไม่ถึงกับไม่สบายไม่อะไรเขาก็แข็งแรงดีอะไรแต่ว่าเขาจะมีน้ำมูก
อืมครับ
อยู่ตลอด
ครับ
อันนี้ก็ช่วยได้
อ่าแล้ววิธีการพอลงมาปุ๊บมันต่อยังไงครับลุง
นะ
มันจะ
อ่ะ
อันนี้ต้อง
มี
ฟัง
สามแยกมันมีหัวแยกนะสามทาง
อ่าลงมาสามทาง
ทาง
ครับแยกเข้าไปเลย เนี่ยตัวบอตัวบอเลยสายลงสายวิ่งเลยครับ
รอ พอคล้ายคล้ายคล้ายๆสายไฟก็ไปแยกเข้าห้องโน่นห้องนี่ใช่ไหม
ครับ ครับหันครับ
ครับแต่
ครับ
อ่า
ว่า
มันเดินมาป่าแยกครับเนี่ยมันจะมีมันจะมีสามทางสายครับ
มันเรื่องประปา แยกเข้าบ้าน สามทางไปเรื่อยๆ
ครับ
อันนี้ก็สามทางไปเรื่อยเนาะ
อ่า อ่า
ไปถูกบ่อเลยนู่น
ไปทุกบอเลยครับ
แต่มันจะมีข้อพิเศษกว่ามันมันเหมือนกับการให้น้ำกระต่าย
อืม
แต่ว่ามันไม่เหมือนกระต่ายตรงที่ว่ามันมีการกัด
อ๋อหนูมีกันกัดด้วย
มันกัดอยู่แล้วครับมันกัดแล้วก็ดึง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 ก็หลุดหลุดก็ขาดเนี่ยฮะเดี๋ยวจะให้ดู
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวพอเข้าไปข้างในหนูกัดเอ้ยหนูกินน้ำยังไง
นี่ฮะ
อ่าสมมติมันทางแยกเขานี่เนาะ
นี่ฮะนี่ฮะ
อ่าปุ๊บเขารู้ปุ๊บ
แล้วก็จะมีการกัด
อ๋อ
เราก็จะใส่กันกัด ตรงนี้
โอเคครับ
แล้วก็โผล่เดือยมาหน่อยเดียว
อืมอันนี้ให้กันให้ระบบน้ำนะครับ
เนี่ย เนี่ยกดปุ๊บ เพราะหนูมันจะขี้สงสัยอยู่แล้วมันจะ หาจุดของมันให้ได้
อืม
มันก็จะกัดไปเรื่อยมันก็จะเจอน้ำมันก็จะรู้แล้วตรงนี้แหล่งน้ำมันก็จะมา
ครับ โอเค อันนี้แหล่งน้ำนะโอเคนี่ระบบน้ำแบบใหม่ที่เราใส่ยาเนาะใส่ยาวิตามินแล้วมันก็อันนี้เราก็ใส่ทั่วบ่อวิ่งเส้น
อยู่ใกล้ๆ นะครับ ครับผม ครับ ใช่ครับ
ประมาณกี่ถังสี่ห้าถัง
สี่ห้าถังอันนี้ห้าสิบบ่อ
ถังถังหนึ่งก็ประมาณหกบ่อ ถังหนึ่งประมาณเท่าสิบบ่อ
นะฮะ
ถังหนึ่งสิบบ่อถังหนึ่งสิบบ่อ
ถังหนึ่งสิบบ่อ